สวัสดีค่ะ วันนี้มาเจอเพื่อนนะคะ <laughs> อุงอิงกับพี่ภูผา มาเจอหนุ่มน้อยเด่นชัยนะคะนี่ วันนี้มานอนกับเด่นชัยนะคะ นี่ มาแล้วมาแล้วพี่กับน้อง เดินทาง มาพักกระเด่นชัยนะคะ เย็นนี้นอนด้วยกัน นี่พี่ผามาด้วย มานอนด้วยกันสามเชือกเลย นี่ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สองพี่น้องแม่โบอยู่ที่ อำเภอแก่งคอจังหวัดชัยภูมินะคะ พี่กับน้องจะลงไปที่อำเภอลำปลายมาศจังหวัดบุรีรัมย์นะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ